สวัสดีครับแฟนบาร์เซโลนาทุกท่านนะครับ ตอนนี้เป็นที่ทราบกันดีว่า บาร์เซโลนาคว้าตัวมาคัส แรชฟอร์ดนะครับ ผู้เล่นคนที่สองนะครับในตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่คว้าโจนกาเซียมาได้หนึ่งตัว ซึ่งมาคัส แรชฟอร์ดก็จะสวมหมายเลข สิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นหมายเลขของโยฮันครัฟหรือว่าเชอรี่องลีในสมัยก่อนนั่นเอง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ซึ่งตรงกับ ห้าโมงเย็นของประเทศไทยนะครับ บาร์เซโลนามีคิวมาเยือนวิสเซลโกเบประเทศญี่ปุ่นนะครับผม อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามแล้วก็ติดตามช่องได้ที่ช่อง บี จี Sport นะครับส่วนซึ่งผู้เล่นบาร์เซโลนานะครับจะประกอบไปด้วยโจน กาเซียนะครับ เซเซนี่ เกเปนยา โคเชน คูบาซี บาเด อาราโค มาตินเนส คิเจนเซน คุนเด อิริกาเซีย ฟอสเตอร์ มาตินนะครับ กาบี้ เปดี เฟอร์มินโลเปส มาร์กาซาโดนะครับ แล้วก็ number หมายเลขสิบของเราก็คือลามินยามาล โรเบิร์ต โลวานดอฟสกี้ ดานิเอล โอโม ลาฟินยา มาเต็มเลยนะครับผม อย่าลืมเชียร์กันนะครับ ห้าโมงเย็น